อาจ้อแปลว่าทวดเลยเรียกว่าบ้านอาจ้อเป็นต้นตระกูลหงหยกค่ะก็คือว่าหลวงอนุภาพภูเก็ตการเนี่ยจริงชื่อนายตันจิ้นหงวนก็คือนายจิ้นหงวนแซ่ตันมาเสือผืนหมอนใบเหมือนกันด้วยความที่เขายากจนมากมาก่อนอ่ะเขาก็จะมองหาโอกาสเป็นเหมือน opportunity seeker เหมือนสตาร์ทอัพสมัยนี้เนาะเขาก็ seek opportunity ไปเรื่อยๆแล้วเขาก็มาเจอทำเหมืองแร่เขาก็ทำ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 ก็ปรับตัวมาเรื่อยๆแล้วก็ก็ยังอดออมอยู่จนร่ำรวยขึ้นมาเป็นนายหัว บ้านหลังนี้อายุน้อยกว่าบ้านในเมืองเพราะว่าบ้านหลังนี้มาทีหลังน่าจะเป็นแปดสิบสี่ปีอะค่ะเพราะเพราะสร้างเสร็จสร้างเสร็จนะเมื่อปีสองสี่เจ็ดเก้าอันเนี้ยเขาก็เรียกว่าอังหมอเหลาก็คือเฮ้ยบ้านฝรั่งอะไรเงี้ยเริ่มต้องมีสถาปนิกเริ่มต้องมีการการวางแผนก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะตึกฝรั่งเนี่ยจะมีหลายหลังอยู่ในเมืองถ้าตึกฝรั่งตากอากาศอะอาจจะเป็นบ้านนี้หลังเดียวค่ะก็คือในเมืองเนี่ยก็คือใช้อยู่แต่เหมืองแร่เนี่ยมีสองที่นะคะมีเหมืองเจ้าฟ้าอยู่ในเมืองแล้วก็มีเหมืองแร่ที่พังงาเพราะฉะนั้นเหมืองแร่ที่พังงาเนี่ยจากพังงาไปถึงภูเก็ตในสมัยแปดสิบกว่าปีที่แล้วอะต่อให้มีรถสปอร์ตอะก็นะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงอ่าเขาก็เลยมาสร้างบ้านหลังนี้เพื่อที่จะพักแรมในกรณีที่ไปทำไปทำเหมืองที่พังงา บทบาทที่สำคัญของบ้านหลังนี้คือช่วงสงครามโลกครั้งที่สองบ้านหลังนี้สองสี่เจ็ดเก้าใช่ไหมแล้วพอหลังจากนั้นไม่กี่ปีอ่ะไม่ไม่ไม่กี่ปีนะสี่ห้าปีอ่ะก็จะเริ่มเกิดสงครามโลกครั้งที่สองทุกคนในเมืองอ่ะอพยพมาอยู่นี่หมดเลยเพราะในเมืองดูไม่ปลอดภัยด้วยความที่เนี่ยสามสี่พันไร่ก็จะมีต้นมะพร้าวเต็มไปหมดเลยนี่คือที่มาว่าทำไมที่นี่ถึงเขาเรียกว่าตำบลบ้านสวนมะพร้าวอ่ะอาจ้อก็เลยบอกว่าเฮ้ยไหนๆก็รวมกันแล้วอ่ะเราปลูกมันสำปะหลังกันเนาะคืออย่างน้อยๆมันสำปะหลังอ่ะจะทำให้ทุกคนอ่ะไม่อดตาย ชาวบ้านเขาก็เลยรวมใจกันปลูกมันสำปะหลังเพราะฉะนั้นก็เลยจะได้มันสำปะหลังต้มกับมะพร้าวนี่แหละประทังชีวิตจนผ่านสงครามโลกครั้งที่สองไป อาจ้อก็มีลูกหกคนนะคะแล้วก็อากองก็คือปู่ยกบ้านหลังนี้ให้ปู่เป็นเรือนหอค่ะแล้วก็ปู่ก็เกิดที่นี่แล้วก็ปู่ก็จะมีลูกอีกสามคนอากองก็มีลูกอีกสามคนอยู่ที่นี่หลังจากนั้นเนี่ยเหมืองแร่ก็หยุดเริ่มซบเซาแล้วก็เลิกไปธุรกิจก็จะเริ่มเข้าไปอยู่ในเมือง พออยู่บ้านนี้ก็ไม่สะดวกแล้วเป็นเรื่องของความไม่สะดวกในการเดินทางบ้านหลังนี้ก็เลยปิดไปสามสิบเจ็ดปีจะมีน้องอีกคนนึงชื่อออสนะคะคือเป็นหลานตรงของของอากองเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยจี้จี้นี่คือพี่สาวนะคะบอกเฮ้ยจี้ อากองอะอายุเก้าสิบแล้วนะคะแล้วตอนนี้อากองไม่สบายมากนะคะแล้วไม่รู้ว่าอากองจะอยู่อีกนานไหมเออมันมันกังวลนะเพราะว่า เด็กๆอ่ะเขาผูกพันกับกับอากองมากนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเขาอะอยากให้ของขวัญอากองอะไรสักอย่างคือแบบเอาให้แบบ แต่มันต้องว้าว ของขวัญที่ดีสุดอ่ะเขาอยากจะทำเรือนหออากองอ่ะกลับมาคราวนี้ก็เลยก็เลยทำ ทำไปสามปี ตอนแรกว่าจะทำปีเดียว เยอะมากค่ะ เปิดหลังคามาเจอโน่นเจอนี่คือบ้านบ้าน สามสิบ กว่าปีที่ปิดอ่ะมัน complicate เหมือนกันนะจุ๋มก็รับผิดชอบเรื่องของแต่งบ้านทั้งหมด พอวางเอาเข้าจริงนะ ใช่ เอ้ยไอ้เก้าอี้ไอ้เก้าอี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่หว่าเมื่อก่อนนะอ่ะไอ้เก้าอี้มุกมันต้องอยู่ตรงนั้นแหละเพราะหน้าบ้านมันต้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเฮ้ยพอวางเสร็จนะ เราก็เลยพาอากองมา วันที่แกมานะ imagine ผู้ชายอายุ เก้าสิบ เอารถเข็นมานั่งกลางล็อบบี้แล้วไม่มีใครเลยมีแต่พวกเราอะแกเล่นดนตรีตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมง แล้วพอไปตรวจมะเร็ง แกหายเว้ย มันเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่กว่าบ้านเสร็จอีกอะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า เฮ้ย แกมาเหงาเว้ย หาเพื่อนดีกว่า หาเพื่อนอะเฮ้ย เปิดโรงแรมเว้ย เรามีห้องนอนนี่หว่า อะไรเงี้ยอ่ะก็เปิดโรงแรม ก็เปิดเป็นโรงแรม ก็ ก็นั่นอะก็เรื่องมากอีกเฮ้ยของมันเยอะอะแล้วของของแท้ด้วยอะมีแปดห้อง เฮ้ย เราทำเลยแปดห้อง เราให้เช่าห้องนี้เท่านี้เท่านี้ พอทำเสร็จน้องบอก ห้องชั้นสามสวยมากเลยอะจี้ พอเหอะ ปิด ปิดไว้โชว์อ่ะห้องชั้นหนึ่งชั้นสองเฮ้ยสวยว่ะเราควรให้แขกดูปิดอีกสองตอนนี้เหลือสองห้อง แต่การมีสองห้องดีมากนะ คนที่เรารับว่าให้มาพักกับเราอะเราดูแลเหมือนเพื่อนสนิทมาบ้านเลย ตุ่มคิดว่านะ ถ้ามาแปดห้องไม่มีปัญญาดู แต่พอสองห้องนะ นั่งนั่งอยู่ เฮ้ย กินมะม่วงน้ำปลาหวานปะ <laughs> ในตู้เย็นมีแม่งโคตรอร่อยเลย เดินเดินอยู่อะ ตัวอะไรวะ นอนกลางกันอยู่เนี้ยบอกโหพื้นเย็นมากเลยอะพื้นอยู่เป็นหินนะบอกทำไมอยู่ไม่นั่งเก้าอี้โอ้ love ไปหิ้วหมอนจากข้างบนแล้วแล้วทำไมแกนอนกลางล็อบบี้ฉันเลยโอ้โหเย็นมากเลยไอชอบ อ่านหนังสืออ่านหนังสือหลับไปเลยเราก็โอเคอะนี่นี่นี่คือ beauty ที่เราเจอ หลังจากที่เรามีสองห้องเราเฮ้ยเราดีอะเออ ร้านอาหารเนี่ยที่เปิดอะจริงๆไม่ได้อยากเปิดนะ ตรงนั้นอะจริงๆเป็นโซน formal dining room เราอะจะจัดตั้งใจจะจัดเพื่อที่จะโชว์ว่าสมัยก่อนอะคนจีนอะเขาไม่รับแขกในบ้าน เขาถือว่าบ้านเนี่ยเป็น private area เขาจะต้องมีที่ที่แยกไปอยู่ไม่มีสิทธิ์ในบ้านหรอก เพราะว่าบ้านจีนมีสาม step นะ คนไม่รู้จักแปลกหน้าแขกอยู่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 รอบนอก รู้จักกันอีกนิดนึง เดี๋ยวได้เข้ามานั่ง สนิทมากสนิทเข้ามาตรงนี้ คือเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นเห็นไอ้ลายนี่ไหมนั่นคือมารยาทนะในการไม่ก้าวข้าม คราวนี้เนี่ยเราคิดว่าเอออันนี้เป็นห้องรับแขกเพราะสมัยก่อนทำงานกับฝรั่ง ก็เลยจะมี formal dining room ซึ่งซึ่งปกติคนจีนเขาไม่มีนะ formal dining room อ่ะเขาก็กินกันเนี้ยอันนี้ formal dining room มีโต๊ะจริงจังอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคิดว่าเวลาเราทำโรงแรมอ่ะแล้วเราอยู่เองอ่ะแถวนี้มันไม่ค่อยมีอะไร ก็เลยคิดว่าต้องทำร้านอาหารเพื่อที่จะให้ เรากินด้วย และในขณะเดียวกันแขกก็ได้กินด้วยทำไปทำมาร้านอาหารฮอตกว่าโรงแรมอีกค่ะ เพราะว่าอร่อยมาก ผักเนี่ยปลูกเองหลังบ้านนะคะ แล้วก็ผักเนี่ยซื้อจากชุมชนละแวกนี้ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเดี๋ยวเดินไปฝั่งนี้จะมีสวนหม่อน ซึ่งถ้าพอลูกออกปุ๊บเราให้เก็บฟรี เอาไปกินเถอะแบ่งกันนะคะแล้วก็สวนผักเราก็ไปตัดมาตอนนี้มีมีคะน้าเราขายคะน้ามีผักบุ้งเราขายผักบุ้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปลาเนี่ยเราเอาจากชาวเลมอร์แกนซึ่งชาวเลมอร์แกนเนี่ยดูแลกันมา สี่ห้า ปีแล้ว ตุ่มต้องการสร้างธุรกิจแบ่งปันมากกว่าตุ่มไม่ได้คือเราไม่ได้กำไรนะเอาจริงๆอย่าถามว่าค่าซ่อมบ้านเท่าไหร่ก่อน ไม่มีทาง return ด้วยความที่อากองอะเล่าตลอดเวลาว่าอาจ้อเนี่ยเป็นเป็นคนให้มากบ้านหลังเนี้ยอยากอยากทิ้งเอาไว้ให้เป็นสมบัติของของของเกาะอยากให้เป็นแหล่งเรียนรู้มาเถอะมาดูเลยว่าแปดสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย construction หรือว่าสถาปนิกหรือสถาปัตยกรรมสมัยก่อนเนี่ยเขาเขาเขามาด้วยวิธีแบบไหนทำไมบ้านถึงไม่มีเสาห้องนอนไซส์เล็กเพราะว่าห้อง living room ใหญ่เขาอยากให้ทุกคนเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกด้วยกันการที่คนมาเยี่ยมบ้านเยอะเนี่ยเราคิดร้อยบาทนะร้อยบาทเนี่ยไว้ทำอะไรทุกบาททุกสตังค์นะเราแยกบัญชีสมมติว่าเนี่ยเดี๋ยวเก็บหมดร้อยบาทร้อยบาท ตอนนี้เรามีเด็กประมาณสี่คนละที่เราส่งเรียน ค่ะจะมีเด็กแถวนี้มีลูกของพนักงานเอ่อแล้วก็เด็กต่างจังหวัดอยู่นิดหน่อยที่ที่เราอะมองหาเลยว่าเด็กคนไหนมีมี potential แล้วเด็กคนไหนเนี่ยอยากมีอนาคตเรา เราจ่ายค่าเทอม ทุก step หรือทุกคนที่เหยียบเข้ามาในบ้านหลังนี้กำลังสร้างโอกาสให้เด็กๆที่เขาต้องการโอกาสนั่นคือ step หนึ่งนะคะ มาเที่ยวบ้านเสร็จมากินเถอะค่ะทุกคำที่คุณกินเข้าไปอ่ะชาวบ้านแถวนี้ได้ประโยชน์หมดเลยไม่ใช่เรานะคะอันที่สามก็คือถ้าอยากศึกษา อยากรู้ว่าอยากให้เหมือนกับพาชีวิตตัวเองกลับไปเมื่อแปดสิบกว่าปีที่แล้วกลับไปที่ปีสองสี่เจ็ดเก้าหรือกลับไปที่ปีหนึ่งเก้าสามหก แล้วลองนั่งนิ่งๆแล้วดูว่าชีวิตที่มีความสุขอ่ะมันคืออะไรอ่ะอยู่อยากจะกลับอาจจะกลับไปด้วยสติในการใช้ชีวิตใหม่ก็ได้